เอานะคะ สวัสดีครับ อยู่กับช่องสการหันก้า หรือจิมมี่เอียกวนตีนพ่อนั่นแหละครับ วันนี้เราจะมาเล่นลองมาเล่นโหมดสี่วีสี่นะ ไม่รู้ว่ามันใช่โหมดสี่วีสี่หรือเปล่า แต่มันเขียนว่าสี่ สี่วีสี่ไป ไม่ได้ช่วยเพื่อนนานละ เพื่อนนี่นั่นไง เนี่ย เออหัวแตกหนึ่ง เออตาย โอ้ ลน
มาค่ะ
ไป กันต่อปืนนี้เออ ทุกคนครับรู้ไหมทำไมผมถึงมาเล่นในเครื่องนี้ เพราะรหัสผมโดนแบนไม่รู้แบนอะไร ตอนนั้นว่าจะซื้อไอ้ ตอนนั้นผมจะสุ่ม สุ่มเสื้อใหม่อัน กิจกรรมโกนะครับแต่ว่าอยู่ดีๆผมสุ่มครั้งเดียวได้เกมแบนเฉย มันหมายความว่าอะไรทุกคน ผมสุ่มง่ายมากเกินไปหรอครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย
มาค่ะ
แตกหนึ่ง เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอา เอาทำไมยิงได้อะไป อยู่ตั้งไกลเออเบื่อนะ เออเบื่อ มาชูบเราหน่อยเพื่อน เฮ้ยเพื่อนมาชุบเราหน่อย
Triple kill.
เพื่อนมาชุบเราหน่อยนะกา เอออะไรวะ โอเคโอเค ต่อกันที่ปืน ปืนไรเฟิล N เอ ซี แปดสิบ ผมเพิ่งเล่น Free Fire
ถูกต้องครับ ผมชื่อเด็กชายธีรวัฒน์ ตันเกตผมเป็นเด็กอนุบาลหนึ่งครับ
นี่แกอนุบาลจริงเหรอวะ
เล่นฟรีไฟร์ก็เป็น
เบอร์ไหนวะ บ้าขี้เมา
มีใครยังไม่ได้ชื่อไหมเอ่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ฝนจะตกแล้วค่ะบ้าน
Double kill.
โอ้ ใช้คลิปนานไม่ได้ด้วย เดี๋ยวแบตจะหมด แล้วข้ามไม่ตอนอื่นเลยนะครับ